สวัสดีครับ วันนี้มาเล่น ฟีฟาย กันอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่า ก็ฟาร์มเลเวล ก็ฟาร์มเลเวลธรรมดาแหละ เพราะว่าผมจะเอาไป อ่า เซอร์ไพรส์วันพีซนะว่าเราเลเวลเท่าไหร่ละ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานนะ มั้งนะ หมดทั่วไปแล้วกัน เหมือนเดิม สี่คนก็ไป
Defy the rules and break the chains!
มาแล้ว อ๋อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อ๋อ
Havoc shall run free and stir the world into chaos!
อ่า ปิดเสียงดีไหม
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไปทองแล้วเราฟ้าใครขึ้นบนหลังคาคนเดียวเลยเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
ฟ้า
เพื่อนไร้ประโยชน์วะ ผู้ไร้ประโยชน์จัง เพื่อนไร้ประโยชน์จัง
เอาปืนใน
โอ้ย เล่นก็นาน
เรียบร้อยครับนอนๆ
พี่นัท
ยิงไปยิงไป ยิงไปกลางอากาศ
Double kill.
โตโตก็เล่น Free Fire นี่ทำไมมี่ไม่เล่นกับออโต้
นัทเนี่ย
อ่า
รีแรงแล้วนะแรง
อามี่อามี่เล่นเกม Free Fire Max ไหมล่ะ
ก็ Free Fire Max กับ Free Fire ธรรมดาก็เล่นด้วยกันได้
ฮะจริงเหรอ
ใช่
พี่นัท รู้ไหม
อ๋อ
พี่นัทรู้ไหมอามิ
พี่เล่นพี่เล่น Free Fire Max อามี่เล่น Free Fire ธรรมดายังเล่นด้วยกันได้เลย
พี่นัท อามิ Free Fire Max รี rank rank สี่วีสี่จากแดงสองดาว แพลตินัมสามเหลือแพลตินัมสามหนึ่งดาว และเพื่อนโง่นี่ไง ไปคนเดียวอ่ะ ทำตัวเอง
ตอนนี้ฆ่าได้สองคนแล้วเขา
เก่งอ่ะ
เหมือนในตัวนี้มันจะเป็นบอทนะ แต่ครับ
เนี่ย เออบอทบอทบอท
ตัวเดี๋ยวตัว
ของอยู่นี่
โอ้นั่นไงบอทตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะ
จริงเอา
เฮ้ยเพื่อนเราขึ้นเบอร์สองนะ
Quadra kill.
เล่น Free Fire ห้าดีนะ เฮ้ยพี่นัทเพื่อนมีไรประโยชน์มาก
โลกอนดีกว่า
เฮ้ยเหมือนเห็นเมื่อกี้นะ
ถ้าเห็นก็ไปหาเลย
นี
อ่ย่าไปกลัวมัน แค่บอทงูอันนี้แรงใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เจอคนจริงนะ
แรงใหญ่ใช่ไหม
เอา
แรงใหญ่ใช่ไหม
เอ่อ
แรงใหญ่ สี่ วี สี่ ไม่ใช่หมดแต่อันดับ ใช่ไหม
ไม่ไม่
หมดหมดทั่วไป
หมดทั่วไป เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ขับรถไปเลยเลยเพราะว่า มันขับรถชนคนน่ะมันดู ง่ายกว่า แถมเร็วกว่าด้วย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มาแล้วของ เฮ้ยมีโดรนด้วย แต่ผมไม่ใช้ เฮ้ย
อืม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ขับรถไปชนเลย นี่ เจอคนใกล้ๆเลยนี่ แตกเขา
ของอยู่นี่
มาดินี่ก็กล้าเหมือนกันนะ
นี่ก็เยี่ยมใช้ได้เลยนะเนี่ย ว้าว
มันไม่ไม่เล่นกับโอโต้เหรอ
ว่าแต่
อันตานี้ เนี่ยเออคนเขาจะแอบนะ
คนจริงๆหรอ
ใช่คนเขาจะแอบแอบซ่อมซุ่มยิงอ่ะนี่แหละคนเนี่ยคน เนี่ยคน
แต่
คนเขาจะตั้งไอวอลกัน
Unstoppable!
คนเขาจะตั้งไอวอลกันแบบกันตัวเอง เนี่ยเนี่ยยิงเจ็บขนาดนี้คน
ใช่ คนจริงๆนะ
สมน้ำหน้า
โอ้ แตก
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Rampage!
เฮ้ย เอา ไม่ทันตั้งตัวเลย ไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัวเลย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ไหวเพื่อน นี่ไงแรงแดงของแท้ แรงแดงของแท้ โอ้ผู้ใช้บาเลตก็ดีนะ สำหรับอามีนะ
มีตรงนั้นน่ะ มีตรงนั้น เออ ตรงที่นายส่องอ่ะ วิ่งไปเลย เออ เห็นละ เห็นละ เอาเข้าบ้านก่อนซะงั้น เอ้ย โอ้โห เพื่อนโคตรเทพ เอาเฮ้ย เหลือสองคนแล้ว
เออ
ไปตรงนั้น
สองคน
ของอยู่นี่
เหลือเจ็ดคนในในเกมเนี้ยอันเนี้ยไม่นับนะ แต่เจ็ดคน พี่นัทนะดู ถ้าเงินเยอะขนาดนี้สแปมซื้อ ห้าสิบสอง นาทีก็ซ่อมก่อนห้าสิบสอง
ฮะ แตก
ไอ้คนขี้ดิน อาบน้ำอีกไหมลูกมา แม่พาอาบน้ำให้เอามา เอาไหมลูกคนสวย อันหนึ่งสองสาม โอ้ยรักด้วย
เพื่อนมันจะทุบ ว้าว มันทุบ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อืม ไอ้ชอบเรียกเลยมึงเนี่ย โอ้ย แล้วไม่ไปหามันด้วยนะโอ้ย เพื่อนนี้โง่กันมากๆ
ไปตรงนั้น
ยิงดาวไปตรงหนึ่งแล้วไปช่วย
ยิงมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เออ
อยู่ใกล้ๆแท้ๆแต่ไปช่วยพี่นัท นี่แหละเพื่อนที่ดี
มั้งนะ
ดีแบบไร้ประโยชน์มากเลยอะ เอามันมาเล่น ฟรีไฟทำไม เอามาเล่น อุตส่าห์ยิงดาวตัวหนึ่งโง่ โอ้ยังกาก ชื่อไดโนเออร์นี่ส่งคิว โคตรกาก ไม่น่าเล่นสี่สี่เลยโอ้ มีแต่คนไร้ประโยชน์
นั่งรถสปอร์ตไป เออตรงนั้นเห็นละ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มีคนวิ่งไปหานายอ่ะ นายเมื่อกี้ ตรงนี้ด้วย เอา นี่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  เออ ตรงนั้นแหละ เยี่ยมมากเพื่อน
I stand as a guardian against chaos. Yet, I can't unsee the fire that's burning in me.
เยี่ยมมากเพื่อน นายนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยเนี่ย เปล่าไม่ตั้งค่าหรอก เดี๋ยวขอตัวไปอ่านก่อนนะแล้ว
เพื่อนโง่
หรือถ้าเจอปัญหา
เพื่อนโง่มากเลย
อะไร ก็บอก ได้ ห้าดาว เดี๋ยว โอเค คลิปแค่นี้แหละ